สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงรายเดือนในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะของชาวราศีกรกฎนะคะ ก็ก่อนอื่นขออนุญาตสุขสันต์วันเกิดชาวลัคนากรกฎและราศีกรกฎไว้ณที่นี้เลยนะคะ ก็ขออวยพรตามนั่นเน็กก็แล้วกันนะคะ ฝันเป็นจริงสุขภาพดีมีรักแท้เนาะ โอเค มีความสุขทุกคนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยชีวิตของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใหญ่ขึ้นมาหลายใบเหมือนกันนะคะ ดังนั้นในช่วงเดือน กรกฎานี้น่าจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่เป็นแกนชีวิตนะคะลำดับแรกที่เห็นเลยจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ใครที่ตกงานอยู่มีโอกาสได้งานนะคะ แล้วก็เป็นงานที่แบบอาจจะเรียกคุณไปทำแบบปุบปับฉับพลันจับเซ็นสัญญาทันทีอะไรประมาณนี้เลย รวมไปจนกระทั่งถึงใครที่กำลังรอดีลรอสัญญารอการตกลงอะไรใดๆจากลูกค้า ก็มีโอกาสว่าจะได้รับการเซ็นสัญญาได้เริ่มต้นงานในช่วงเดือนกรกฎานี้ด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความที่มันเป็นไพ่เดฟิลนะคะ สิ่งที่ต้องเตือนไว้ก็คือคุณตรวจเช็คในเรื่องของข้อตกลงอะไรต่างๆให้ดีนะคะ ว่าเราเสียเปรียบไหมเราทำงานเรามีกำไรหรือเปล่านะคะ หรือว่าทำอะไรไปเนี่ยนะ มันจะเรียกว่า สมกับค่าจ้างของเราไหมนะคะ ดูในเรื่องของรายละเอียดในสัญญาให้ถี่ถ้วนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มีเกณฑ์โยกย้ายอะไรไปไหนระวังในเรื่องของความขัดแย้งในหน้าที่การงานไว้นิดนึงนะ เช่นโดนคนเอาเปรียบนะคะ โดนคนมาเรียกว่าคิดตุกติกกับเราในเรื่องของงานนะคะ จะดีลงานดีลอะไรกับใคร มีลายลักษณ์อักษรนะคะ เซ็นอะไรกันไว้ให้เรียบร้อย ส่งอีเมลหาเจ้านายหาเพื่อนร่วมงานก็นะอย่าลืม CC ไว้ CC เจ้านายเราไว้หรือว่าเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานด้วยรวมไปจนกระทั่งถึงการสื่อสารอื่นๆนะคะ จะ Line จะ Messenger จะใดๆก็ตามทีควรมีเอกสารที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็อย่าหัวร้อนนัก ดูเหมือนว่าจะหัวร้อนมาก ชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎเนี่ยในเดือนเกิดของตัวเองนี่ก็ไม่รู้ว่าจะแบบนะ จะใจร้อนไปไหนเดือนเกิดแท้ๆนะคะ ระวังเรื่องของการใช้คำพูดนะไพ่ประจำตัวขึ้นมาเป็น3ดาบ มีโอกาสทะเลาะได้ง่ายจากความแบบอยู่ๆก็โมโหวิบอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้อะนะคะ แล้วก็ไปเหวี่ยงไปทุ่มอารมณ์ใส่คนอื่นเขา การเลือกใช้คำพูดทั้งในเรื่องของการสื่อสารด้วยปาก สื่อสารด้วยมืออะไรต่างๆคิดนานๆก่อนพูด คิดนานๆก่อนส่งนะ บางทีบางคำที่เราคิดว่าเอ้ยมันโอเคโอเค มันไม่น่าจะเป็นอะไร ปรากฏว่าคนรับสารเขาฟังไปแล้วเขาไม่โอเคอ่ะเขาแบบถ้าไม่โมโหก็เสียใจไปเลยนะคะ และเรื่องนี้ก็จะชนอยู่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักด้วยนะคะ พูดอะไรระวังปากนิดนึงนะคะ แม้ว่ามันอาจจะเกิดจากอารมณ์น้อยอกน้อยใจตามสไตล์กรกฎอยู่แล้วก็ตาม แต่บางทีคำพูดทิ่มแทงนะคะ แซะกันอะไรกันเหล่านี้ก็จะทำให้อีกฝ่ายเนื้อเขาของขึ้นได้นะไพ่ประจำตัวในเรื่องของความรักนะคะตำแหน่งปัตตนินะเป็น The Chariot ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดอะไรใดๆก็ตามก็มีโอกาสเกิดความขัดแย้งค่ะจากเรื่องของการที่เราใช้คำพูดละนะคะ จากเรื่องของแบบภารกิจส่วนตัวของเขาที่ค่อนข้างเยอะอะไรขึ้นมาในช่วงนี้ด้วยนะคะ โอเค สิ่งที่น่าจะเป็นเข้ามาให้เรื่องให้ชื่นใจนะหนึ่งเลยเรื่องของการเงินนะคะ การเงินคุณจะมีโอกาสได้จ็อบนอกได้งานใหม่ได้งานอะไรบางอย่างที่เรียกว่า เอาเงินมาได้ต่อลมหายใจของคุณมากขึ้นนะคะ ใครที่ทำงานอยู่ในแวดวงก่อสร้างต่อเติมอสังหาริมทรัพย์เหล่านี้ก็จะมีได้งานนอกได้จ็อบนอกนะคะ หรือว่ามีงานต่อเติมงานซ่อมแซมอื่นๆที่อาจจะเป็นงานเล็กหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาเรียกคุณไปใช้งานนะคะ จะมีการลง ก็มีการแบบประชุมกันซูมกันเกี่ยวกับเรื่องของแบบ detail เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเรื่องของรายละเอียดเรื่องของอะไรพวกนี้เดือนกรกฎาจะค่อนข้างถี่บ่อยนะคะ จะมาจากงานประจำของคุณก็ได้ หรือว่าจะมาจาก งานส่วนตัวของคุณก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการเคลียร์กันกับคนในบ้านในครอบครัวนะคะ หรือว่าคนที่เป็นภาระของเราเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองอะไรต่างๆนะคะ มันจะมีการเรียกว่ามาดูซิทำไมรายจ่ายตรงจุดนี้มันเยอะเหลือเกินทำไมค่าไฟเดือนนี้มันขึ้นเนี่ยแกเปิดอะไรทิ้งไว้แกลืมปิดแอร์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ มีการมาพูดมาคุยอะไรกันนะคะ ช่วยกันประหยัดช่วยกันอะไรตรงนี้ในครอบครัวนะ โอเคอ่ะบางคนจะมีโอกาสเรื่องของการ รีโนเวทบ้านตกแต่งที่อยู่อาศัยนะคะ เห็นมีเรื่องของการต้องใช้เงินตรงจุดนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ เพื่อนฝูงที่ห่างกันไปอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางนะคะ ห่างหายไปเนี่ยระยะนี้จะมีโอกาสไปมาหาสู่กันมากขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่ไปหาเขาก็จะเข้ามาหาเรานะคะ เรียกว่าบ้านคุณเนี่ยหัวกระไดไม่แห้งนะไม่เหงาหรอกนะคะ เรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในหัวของคุณ เช่นอยู่บ้านเดิมมาที่นี่ก็อยู่นานละผุพังไปตามกาลเวลาอยากจะซื้อบ้านใหม่อยากจะหาที่อยู่ใหม่ ก็จะเริ่มแบบ work ก็จะเริ่มมีเรื่องของการ study อะไรตรงนี้นะคะ ลองไปดูทำเลลองศึกษาเกี่ยวกับการกู้เงินธนาคารอะไรพวกนี้นะคะ จะมีกิจกรรมพวกนี้เกิดขึ้นรวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องของรถราหรือว่าเรื่องของบางคนอยากจะมีไอเดียในเรื่องของการ ซื้ออสังหาเพื่อมาเป็นทรัพย์ เพื่อมาเป็นแบบเป็นเงินเก็บมาเป็นเรียกว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัวเก็งกำไรในอนาคตก็จะอยู่ในหัวคุณด้วยในช่วงนี้นะคะ ต่อมานะคะเด็กๆลูกน้องบริวารสัตว์เลี้ยงคนอายุน้อยกว่าอะไรใดๆก็ตามทีช่วงนี้เหมือนคุณจะดวงอ่อนกับพวกเขาอะนะคะเขาจะข่มคุณได้ง่ายบางทีก็แบบทำงานกันอยู่อย่างเงี้ยอยู่ๆเด็กมันก็กวนตีนเรานะคะไปซื้อข้าวแกงปากซอยเด็กตักแกงมันก็กวนประสาทเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกๆนะคะหรือสัตว์เลี้ยงก็จะดื้อมากเป็นพิเศษพูดอะไรก็ไม่ฟังนะคะช่วงนี้ ต่อมานะคะสิ่งที่อาจจะเป็นอุปสรรคของเราก็คือพูดเลยว่ามันก็คืออีโก้ของตัวคุณเองเนี่ยแหละนะคะเรียกว่าถ้าหากว่ามีอะไรขัดแย้งขึ้นมาคนอื่นนี่คือคุณถอยไม่เป็นเลยนะเกียร์ถอยหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะเดือนนี้เนี่ยคุณพร้อมจะบวกทุกอย่างนะคะทั้งที่คุณก็รู้อยู่แล้วนะว่ายิ่งบวกไปอะเรื่องมันยิ่งบานปลายยิ่ง go so big แล้วมันจะหาจุดจบไม่ได้แต่คุณก็แบบเบรกตัวเองไม่อยู่อะไม่เอากูจะต้องแบบอีโก้ตัวกูให้ได้เนี่ยนะเขาจะอารมณ์ประมาณนี้เลยแล้วพูดเลยว่าตรงเนี้ยมันก็จะขัดลาภแล้วก็เปลืองเวลาของตัวเองด้วยนะท่องไว้เยอะๆอย่าอีโก้อย่าอีโก้นะคะมันเสียเวลานะคะ ต่อกันมาที่เรื่องของความรักอย่างที่ว่าไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์นะคะคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนไกลคนต่างชาติมาจีบมาสนใจนะคะแต่คุณจะชอบไหมอะไรไหมก็คุยกันก่อนนะคะ คนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวกันแล้วมีเกณฑ์เดินทางเข้ามาด้วยกันนะคะแต่ก็จะเดินทางกันแบบไม่ค่อย happy ไม่ค่อยสดใสอะไรนักเหมือนแบบเรียกว่า นั่งรถไปด้วยกันเงี้ยทะเลาะกัน3ชั่วโมงดีกันชั่วโมงนึงแล้วก็เดี๋ยวก็ทะเลาะกันใหม่นะคะก็จะเป็นอยู่แบบนี้นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งก็จะรู้สึกว่าช่วงนี้แฟนไม่ค่อยมีเวลาให้เราสักเท่าไหร่นักมีเรื่องของการเดินทางมีเรื่องของการต้องแบบมีภาระต้องจัดการที่ค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับคนคุยนะคะคนที่มีคนคุยอยู่แล้วยังไม่มี status นะคะ รู้สึกเหมือนกับว่าจะเกิดเรื่องของการแบบพยายามบีบคอพยายามคั้นคอให้พูดให้สถานะหรือมีการบีบคั้นอะไรกันบางอย่างเกิดขึ้นไม่เราทำกับเขาก็เขาทำกับเราแต่ถามว่าจุดจบมันจะไปอยู่ที่ตรงไหนก็บอกเลยว่ามันก็น่าจะยังเหมือนเดิมอยู่แหละเพียงแต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือคุณอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยน่ารักอ่ะคือมันก็จะอยู่กันไปหรือคุยกันไปแบบอึดอัดแต่ถามว่ามันจะเลิกกันไหมหรือจะ move on ออกไปจากกันและกันไหมก็ยังไม่เหมือนกันนะก็ยังอยู่มันแบบอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะอาจารย์มองว่าระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคบริเวณกลางหน้าอกนะคะหัวใจปอดหลอดลมนะคะทางเดินหายใจเหล่านี้ก็ต้องระวังไว้นะคะบางคนจะรู้สึกช่วงนี้ เครียดมากนะคะงานเยอะอะไรเยอะอาจจะรู้สึกแบบเจ็บจี๊ดๆบริเวณกลางหน้าอกขึ้นมาได้นะคะบางคนช่วงนี้แบบไม่มีอาการอะไรไม่ได้เป็นหวัดไม่ได้ติดเชื้อแต่ก็ไอเจ็บคอแสบคอนะคะ โอเคต่อมาในเรื่องของ ภพสุภะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ในแวดวงการงานผู้ใหญ่ในครอบครัวก็ได้แต่อันนี้เน้นไปที่แวดวงการงานก็แล้วกันนะคะ Ten of Swords ระวังเจ้านายระวังผู้ใหญ่หักหลัง พูดไว้เลยนะคะกับ2ก็คือถ้าหากว่าเขาไม่ทำกับคุณเขาจะโดนซะเองนะคะอาจจะโดนเจ้านายที่ใหญ่กว่าหรืออาจจะโดนเพื่อนร่วมงานด้วยกันเนี่ยเลื่อยขาเก้าอี้ทำให้เขาตกจากตำแหน่งทำให้การงานของเขาเสียหายทำให้ผลงานของเขาแย่นะคะคุณ คุณจะไปเตือนเขาก่อนก็ได้นะคะถ้าคุณชอบหน้าเขาแต่ถ้าไม่ชอบหน้าเขาอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะคะโอเคผู้ใหญ่ในบ้านของใครบางคนสุขภาพช่วงนี้จะไม่โอเคอาจจะเกิดอุบัติเหตุเลือดตกยางออกหรือว่ามีนัดหมอต้องผ่าตัดต้องเจาะเลือดอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของการงานว่าไปตั้งแต่ต้นแล้วมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ได้เริ่มต้นเซ็นสัญญานะคะแต่ว่าก็ต้องดูให้ดีนะว่า คู่สัญญาของเราเนี่ยมันเล่เก๊ไหมมันดูมีทริกกี้หรือเปล่ามันมาพร้อมแบบข้อเสนออะไรที่มันน่ากลัวไหมหรือว่าเป็นคนที่ไว้ใจได้หรือเปล่าเป็นไปได้ถ้าเซ็นสัญญาที่เป็นงานนอกงานส่วนตัวงานบริษัทก็เก็บมัดจำมาก่อนเลยนะคะอย่าไปเชื่อน้ำลงน้ำลายอะไรมันมากนะเพราะว่าเดวิลมันก็ไม่ใช่คนจะไว้ใจได้ง่ายๆนะมันพลิกลิ้นอะไรของมันได้ตลอด ถ้าเป็นการเซ็นสัญญากับบริษัทนะคะเอาให้ชัวร์ว่าไอ้เนื้องานที่อยู่ในสัญญากับไอ้ที่เราไปดีลไปคุยไปสัมภาษณ์กันมาเนี่ยมันเป็นงานนั้นจริงๆไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาอ่ะมาเซ็นสัญญาละแต่บอกว่าอ่ะแต่ตอนนี้รับตำแหน่งอื่นไปก่อนนะแล้วก็ไปรับตำแหน่งเบอะไรก็ไม่รู้นะคะหรือว่ารับตำแหน่งผู้จัดการหรือว่า VP หรืออะไรพวกนี้แต่ปรากฏว่างานจริงๆกลายเป็น officer ต้องทำเองทุกอย่างอย่างนี้ก็ไม่โอเคป่ะอันนี้ต้องดูต้องดิวให้ดีก่อนนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องโชคลาภนะคะ Page of Swords ดูเหมือนว่าเรื่องของโชคลาภอาจารย์ยังไม่เห็นนะพูดตรงๆนะคะดังนั้นก็อั้นๆไว้นิดนึงก็แล้วกันอย่าเพิ่งไปทุ่มมากอะไรมากนะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศ Ace of Wands นะคะดูเหมือนชาวราศีกรกฎนะ อย่าว่าแต่เรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่เลยตัวคุณเองก็จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางอย่างด้วยแต่อาจจะยังอยู่ในจังหวะที่คุณจะยังไม่เปิดเผยใครยังไม่บอกใครนะคะเช่นอาจจะเป็น activity ใหม่บางคนก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันจะไปอัพนมใหม่ฉันจะไปทำหน้าใหม่ฉันจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยากให้ตัวเองอ่ะ มีลุคอะไรต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมากกว่าเดิมเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมคุณเลยซุ่มๆทำไปก่อนนะคะคุณอาจจะไปเปิดเผยอีกทีนึงช่วงเวลาที่แบบว่าฉันพร้อมแล้วฉันเป๊ะแล้วฉันปังแล้วนั่นแหละคุณถึงจะเปิดเผยต่อสาธารณชนนะคะ ชาวราศีกรกฎต้องเตือนไว้อีกอย่างหนึ่งว่าคุณระวังโดนคนอื่นมาแทงข้างหลัง ตรงไหนที่เขามีปัญหากันแบบกำลังมารุมมาตุ้มคุณถอยตัวเองได้ถอยก่อนไม่งั้นคุณจะโดนแบบเรียกว่าลักลอบฟาดด้านหลังได้รวมเป็นอันนี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องของความขัดแย้งเท่านั้นนะแต่หมายถึงเรื่องแบบสมมติว่าคุณแบบขับรถไปไหนข้างนอกเจอคนมันตามตูดกันแล้วมันกำลังจะลงมามีเรื่องกันรีบๆขับรถไปไกลๆไม่รู้ว่าคุณจะโดนลูกหลงอะไรพวกนี้ เมื่อไหร่ด้วยนะคะใครทะเลาะกันถอยให้ห่างๆเลยนะคะ โอเคจบไปแล้วนะสำหรับดวงในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ของชาวราศีกรกฎนะคะสุขสันต์วันเกิดอีกรอบนะคะขอให้มีชีวิตที่ดีจากนี้แล้วก็ตลอดไปทุกปีเลยนะคะสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID นี้มาได้นะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย